อัปเดตชีวิตตงตง เดอะสตาร์หลังเลิกเบสล่าสุดได้คู่จิ้นคู่ใหม่แล้วล่ะค่ะ หลังจากเลิกรากับเบสรักวนีลูกสาวของสมรักคำสิงห์นักร้องและพระเอกตีตงเดอะสตาร์หรือตงตงกฤษกรก็คง status รอโสดๆไปก่อน พร้อมกับเก็บตัวหันไปโฟกัสกับการทำงานแบบเต็มที่ ล่าสุดนั้นได้ซุ่มถ่ายทำละครเรื่องใหม่แนวพีเรียดอย่างกลิ่นมาลี ซึ่งเรื่องนี้เองหนุ่มตงตงยังได้จับคู่กับสาวฮอตเพิร์ธวีรินสราหรือลิตาจาก VIP รักซ่อนชู้ซะด้วยค่ะ เรียกได้ว่างานนี้เคมีเคใจมาเต็มๆ รับรองว่าละคร on air เมื่อไหร่ได้ขึ้นแท่นเป็นคู่จิ้นคนใหม่อย่างแน่นอนค่ะ